เสียชีพอย่าเสียสัตย์รักชาติให้มันไว้ นานกิริไกรพระคุณทรงประทาน เอาก้าวเข้าไป อย่าได้ถอย สิงห์บุรีคอยเอาใจเพื่อตัวครูพวกเราช่วยออกครับเสื้อสีแดงครับ อ๋อเป็นอาแซบุญกี้ สั่งของกันลูกหนึ่งสองสาม ชัยยามิชัย โอ้พม่าแก้วสวัสดีช้า
เรียนท่านเสนอ
ประธาน
ละครประวัติศาสตร์เรื่อง ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตอน ตัวประกันหงสา
ตบมือให้กับโรงเรียนสิงห์บุรี ครับเป็นความตั้งใจของจังหวัด
หลังจากสมเด็จพระสุริโยทหารชนลง
ข้าน
ในคราวศึกตะเบงชเวตี้ พระเยงนองผู้ทรงขึ้นเถลิงราชเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงหงสาวดี สืบต่อจากพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ได้กรีธาทัพมอญพม่าเข้ามาทางด่านแม่ละเมา เพื่อทำศึกกับหัวเมืองฝ่ายเหนือและราชอาณาจักรอโยธยา พระเจ้าบะเยงนองทรงพิชิตได้เมืองกำแพงเพชรสุโขทัยและสวรรคโลกได้สิ้นแล้วพระเจ้าบะเยงนองได้กรีธาทัพเข้าล้อมเมืองพระพิษณุโลกสองแคว
บัดนี้หงสาวดี ได้มีคราใด
มันเข้า
ที่พระพิษณุโลกจะต้องเผชิญศึกสาหัสยิ่งนี้ เสบียงอาหารขาดแคลน ราษฎรผู้ลี้ภัยสงครามหลบหนีเข้าไปอยู่ในเมืองพิษณุโลก พระมหาจักรพรรดิ ทรงเร่งสร้างค่ายคูประตูหอรบรับศึกแต่ฝ่ายเดียว หาได้สนใจที่จะแต่งทัพมาช่วยเมืองพิษณุโลกไม่ เมื่อคราโยยามีภัยพิษณุโลกก็ได้ส่งกองทัพไปช่วยพระมหาจักรพรรดิจนพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แต่มาคราวนี้เมืองพิษณุโลกมีภัยอโยธยากลับได้หายเหลียวแล้วไม่ เป็นเช่นนี้แล้วอโยธยากับพิษณุโลกจะเป็นสุวรรณปัตถี เดียวกันได้ฉันใด ทหาร เจ้าจงลำราชสารนี้ไปขึ้นทูลเกล้าแก่พระเจ้าบาเยงนองบัดเดี๋ยวนี้เถิด
พระมหาธรรมราชาขอระงับศึก พม่ามีชัยต่อพิษณุโลกสองแควแล้ว ในบรรดาแม่ทัพขุนศึกทั้งสิ้นทั้งปวง น้องข้า มีฝีมือมากกว่าใคร ข้ายังไม่ลืมเลือน ที่เราปะทวนกันที่ทุ่งมะขามหย่องนั้น
หาพระเจ้าแปรมิหนุนทัพมาช่วยข้าของเดชชีพระองค์ได้
แล้วพระองค์ จะตัดสินพระทัยเช่นไร จะเข้ากับหงสา หรืออโยธยา
พิษณุโลกยอมหย่าศึกกับหงสา
ข้ามิได้บีบบังคับ แล้วแต่พระทัยของพระองค์เอง
พระองค์จึงขอองค์ดำราชบุตรของข้าไปเป็นองค์ประกันนะสิ
ข้า ขอสาบาน ต่อพระรัตนตรัย และเทวดาฟ้าดินว่า ว่าข้าบาเยงนองกยอดิงนรธา จะขอชุบเลี้ยงพระองค์ดำ ประหนึ่งบุตรของข้าเอง จะมิให้ต้องพยันตรายพ้องพาน หากวันใด ข้าผิดคำสาบานแล้วไซ ขอให้ข้า มีอันเป็นไปเถิด
เกิดอะไรขึ้นกับลพบุรีสอง
มันสวยจริงๆมันนเรศวรคนนี้ ห้ามแซวนะเด็กจำไม่ได้
สมเด็จพระเจ้าหงสาวดี ผู้เป็นใหญ่ในทศทิศ ทรงมีพระราชโองการประกาศตรัสสั่งว่า ให้เอาสมเด็จพระนเรศวร ราชกุมารองค์ใหญ่ ในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้า เสด็จไปยังกรุงหงสาวดี ในที่พระราชโอรส
หลังจากบเยยาศรีรามเทพนคร ชาวอโยธยาปกป้องพระนครไว้อย่างเข้มแข็ง ยากที่ทัพพม่ารามันจะเข้ามาประชิดกำแพงพระนครได้ โดยชาวอโยธยา มีจอมทัพที่เก่งกล้า คือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและพระราเมศวรผู้ชาญณรงค์หากจะเอาชนะ ต้องเอาชนะด้วยปัญญา พระเจ้าบเยงนองเจรจาขอช้างเผือกจากสองเชือกเป็นสี่เชือก ขอสมเด็จพระราเมศวร ออกยาจักรีและพระสุนทรสงครามเพื่อไปถวายงานพระราเมศวร เมื่อได้สมดั่งพระทัยแล้ว จึงเสด็จออกจากกรุงอโยธยาพร้อมองค์ดำสมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระราเมศวรออกยาจักรีและพระสุนทรสงครามไปยังเมืองหงสาวดี
เข้ามาใกล้ๆ องค์ดำ เจ้าไม่ต้องกลัวนะ เมื่อมาอยู่หงสาวดี ข้าบาเยงนองคนนี้ จะเลี้ยงดูเจ้า อันหนึ่งบุตรของข้า เจ้าจงคิดซะว่าที่นี่ ก็เหมือนเมืองพิษณุโลกของเจ้า ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผู้ใด ทำอันตรายใดต่อเจ้าได้
ขาย
ณ ตลาดโยเดีย
ฉากต่อมา นี่คือตลาดโยเดียนะครับมีแม่ค้าอยู่ห้าสิบคน ครับกำลังขายของอยู่นะครับ ไม้ผักครับขนมต้ม
พวกเจ้าไม่ต้องคอยตามข้า
นี่
ข้า จะไปเที่ยวที่ตลาดโยเดียที่พวกเชลยชาวสยามอาศัยกันอยู่ ชาวสยาม คงไม่ทำอันตรายอันใดแก่ข้า ไปเถิดเบื้องหน้า พวกเจ้าไม่ต้องคอยตามข้าอีกแล้ว เพราะข้าก็มีข้าเป็นเพียงเชลยชาวสยามคนหนึ่งเท่านั้น ไป ข้ายังคอยตามข้ามาอีก ข้า จะสั่งราชมันบันคอเจ้าไป
เฮ้ย อัดที่มึงติดกูไว้เมื่อไหร่มึงจะใช้วะ ดีมันกี่คราวแล้ว ต้นทบดอกดอกทบต้นหมดแล้ว อัดมันไม่เข้าใครออกใครนุ้ย
ไอ้ทิ้งแน่เลยคนนี้
พอแล้ว พอแล้ว เราชาวสยามด้วยกันไม่ใช่หรือทำไมต้องทำกันเช่นนี้ มันขโมยของอันใดหรือ
ไอเด็กคนนี้มันขี้ขโมยมันขโมยมาหลายครั้งแล้ว
ไม่น้องไม่หันไม้
มันคงหิวขอให้มันกินบ้างไม่ได้เฉย เราชาวสยามด้วยกัน
ข้าไม่ใช่ชาวสยามอีกต่อไปแล้ว พออยู่หัวบาเยงนอง สงพระราชทานสิทธิ์ให้ข้าเป็นชาวหงสาวดีเยี่ยงชาวหงสาวดีคนอื่นๆ
ข้าไม่นึกเลยว่าชาวสยามจะแปรพักกันง่ายได้เช่นนี้
ที่ได้ให้ความร่มเย็นแก่ข้าข้าก็จะใส่ร่มเงานั้นเป็นที่พึ่ง แต่อ๋อถ้าข้าจะไม่ผิด พระองค์คือพระองค์ดำใช่ไหมเล่า และพระบิดาของท่านเล่าที่พวกข้าต้องมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพราะพระมหาธรรมราชาแปรพักไปอยู่กับพ่ออยู่หัวบาเยงนองหรือ เมื่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาขอข้าข้าจะให้แต่ถ้าวันใดเด็กคนนี้มาขโมยของอีก ต่อให้เทวดาฟ้าดินมาขอข้าข้าจะไม่ให้ จะไปให้ตายคามือเลยเชียว
น
ไป
นเรศวรจะหันลำโพงมาทางไอ้หันไม้มาทางนี้นเรศวร หันไม้มาทางนี้แล้วมันหอนนะ
ไม่อะไม่อะ
แล้วเจ้าจะไปขโมยของใครเขาอีก เพราะข้าจะไม่ช่วยเจ้าอีกให้พวกไฟพอย่อเอา
ข้าไม่มีบ้าน ขอข้าไปอยู่พระองค์ด้วยเถอะนะ ข้าขอสาบาน ข้าจะรับใช้พระองค์และซื่อสัตย์ตลอดไป
สมเด็จยุพราชเสด็จมอบลง เสด็จมอบลง เหตุใดพระองค์จึงยังไม่หมอบลง ถวายบังคมแด่สมเด็จพระยุพราช ราชรถแห่งหงสา หากยังแข็งขืนฝืนธรรมเนียมแล้วไซ เห็นที ราชองครักษ์อย่างข้า จะต้องหักขาใต้ฝ่าพระบาทให้หมอบลงให้จงได้
ลองเข้ามาทำดูสิ
นเรศวรจะกำหัวไม้ลงเดี๋ยวมันจะหอน
หยุดมือบัดนี้รับไปทำมู
เปิดไมค์สิพ่อ
องค์ดำเป็นโอรสแห่งพระมหาธรรมราชา โอรสแห่งเมืองพิษณุโลกสองแคว หาจำเป็นต้องหมอบกราบโอรสแห่งหงสาไม่ ข้ากลับเห็นว่า มังสามเกียรติต่างหาก ที่ต้องหมอบกราบพระองค์ดำ โดยด้อยสักกว่า มังสามเกียรติ เหตุใดเจ้าจึงไม่แสดงคารวะต่อพระองค์ดำเล่า รักไว้ธมู เจ้าจงเร่งขอขมาพระนเรศอย่าช้าที ไปเบื้องหน้า ห้ามมิให้ผู้ใดแต่ต้องพระนเรศแม้ปลายขุมขน หากมิฟัง เราจะลงลาย บันคอให้เรียบเรือน
ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานอภัยโทษที่ได้กระทำล่วงเกินต่อเจ้าฟ้าเมืองสองแคว
พระนเรศ
พระเจ้าค่ะ
เพนวันพรุ่ง จงไปพบเราที่โรงฝึกหอสาตา
พระเจ้าค่ะ
ฉากต่อมา
นี่นี่ลงฝึกหอสัตตาแน่หรือ เป็นวัดมากกว่าหลวงตาแก่ๆนั่งจำวัดอยู่นะ
พระคุณเจ้าพระคุณเจ้า
ถ้าจะนอนขี้เศร้ากว่าจะตึงก็คงเพนหลวงตาแก่ๆก็อย่างนี้แหละไปกันเถอะ ที่ใครปาหัวข้าว
พวกเจ้า มารบกวนวิปัสสนากรรมฐานข้าด้วยเหตุอันใดหรือ
พ่ออยู่หัวใบเองเนา ข้าในหอสาตาวุธนี้
อ๋อ พระองค์คือพระองค์ดำใช่ไหมเล่า เจ้าฟ้าแห่งเมืองสองแควใช่หรือไม่ แต่เอ พ่ออยู่หัวบาเยงนองนัดเพไม่ใช่หรือ
นอกจากจะแก่แล้วยังขี้หลงขี้ลืมอีกโธ่หลวงตา
พ่ออยู่หัวบาเยงนองให้มาพบข้าหรือ แล้วเจ้าเด็กหัวดื้อนี่ใครกันเล่า
พ่อแม่ข้าไม่มีข้าอาศัยอยู่ตามตลาดไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง
เจ้าเป็นใครเจ้าเด็กปากมอม
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าเป็นใคร
งั้นข้าจะตั้งชื่อเจ้าว่าบุญทิ้งแล้วกัน เพราะบุญมันทิ้งเจ้า
พ่ออยู่หัวบายเองนองให้ข้ามาพบพระคุณท่านด้วยเรื่องอันใดหรือ
พระองค์ทรงมอบหมายให้ข้าเป็นผู้ฝึกศิลปวิทยาให้พระองค์ สืบต่อไปเบื้องหน้า พระองค์จะต้องเสวยราชรั้งแผ่นดินเมืองโยเดีย พระองค์จำต้องฝึกกระบวนยุทธให้เหนือทหารทุกตัวตน นี่เป็นพระบรมราชโองการของมหาบพิตรบาเยงนอง วันรุ่งพรุ่งนี้พระองค์จงเร่งไปที่วัดของอาตมานาที่ที่หน้าประตูโยเดีย อาตมานี่แหละจะลงแรงฝึกพระองค์ให้เชี่ยวชาญรัฐศาสตร์
พระนเรศวรมาที่วัดโยเดียเจอกับมณีจันทร์หลวงตาให้พระนเรศวรบวชเนนฝึกอาวุธด้วยความมุ่งมั่นและเข้มแข็งเรียนรู้ยุทธวิธีการรบรวมทั้งเรียนรู้กระบวนท่า
ไก่มังสามเกียรติกับไก่นะ เมืองตองอูนะครับ
ท่านเจ้าเมืองตองอู หมายจะเอาไก่มาชนกับไก่ของมังสามเกียรติงั้นหรือ ไม่กลัวพ่ายแพ้หรือยังไง
ไก่ของข้าเมืองตองอู ก็ไม่เคยแพ้ไก่ของผู้ใดมาก่อน
ถ้าเช่นนั้นลองมาดูสิว่า ไก่ของใครจะกิน ได้แล้ว
ไม่มีไก่ตัวใดในหงสา จะสู้กับไก่ของมังสามเกียรติได้หรอก ไก่เทวดากลับชาติมาเกิดแท้ๆ
ฉากต่อมา ต่อ อะไรนะ ไก่ไข่เหรอ อ๋อไก่ไข่มีไม้ลอยอีกตัวไหนที่เมื่อกี้เนี่ยไม้มาลอยตัวกี่ดีไหน องดำองดำไก่ไข่
หารู้ไหม เห็นตีปีกใส่คนอยู่กลางลานเชื่องเลยสิ สงสัยมันอาจจะหลุดมาจากบ้านลุงตีอ่องเพราะบ้านนั้นเขาเลี้ยงไก่ชน
ลุงซีอ่องลุงซีอ่อง
ไก่ตัวนี้ของลุงหรือเปล่า
บ้านข้าเป็นไก่พม่านี่เป็นไก่เมืองพิษณุโลกไก่เฉลยนี่
ทำไมลุงจึงเรียกไก่เฉลยล่ะ
เพราะมันติดมาพวกเฉลยที่ถูกกวาดต้อนจากเมืองพิษณุโลกไก่ตัวนี้เข้าตำราเข้าไก่ชนเองไปได้มาแต่ไหนวะ แก้ว อ๋อเนนที่หน้าวัดมีบ่อนไก่อยู่ลองไปชนดูไหมเล่า
หลวงตาคงไม่ชอบ
ก็อย่าให้ท่านรู้สิ ไก่เฉลยตัวนี้แหละไอ้ขุนเดช
ไอ้เสี่ยง ขาวที่แรกยังไม่เข็ดอีกเหรอวะข้าไม่อยากกินหน้าท้องเองหรอกวะ
ไก่เฉลยล้วนเป็นไก่รองบ่อน หากชนกับไก่ของมังสามเกียรติแล้วก็ มันไม่กล้าตอบโต้แบบนี้หรอก
เหรอ ไอ้เสี่ยงถ้ามึงแน่จริง มึงเอาไก่เฉลยตัวนี้ไปตีไก่กับไก่ของมังสามเกียรติสิวะ
มันดูถูกไก่สยามของเรายอมไม่ได้นะขอรับ
พระนเรศวรศรีอ่องบุญทิ้งมณีจันทร์ถูกพระมหาเถรลงโทษที่ไปตีไก่จึงได้ถามพระมหาเถร
ไก่เมืองพิษณุโลกสู้ไก่หงสาของมังสามเกียรติได้หรือไม่
พระบรมบพิตร
พระเจ้าทั้งห้าพระองค์จะเอาชัยเหนือไก่ของมังสามเกียรติได้หรือไม่
พระนเรศยังอยากลองลิ้มรสหวานของอาตมาอีกกันนั้นลือ
มันจะเอาชัยเหนือไก่ของมังสามเกียรติได้หรือไม่ได้ขอรับ
ไก่ของมังสามเกียรตินั้นเข้าลักษณะไก่เขียวดอกหมากมันคล่องกว่าพระเจ้าห้าพระองค์ของบรมบพิตร ตีได้สามหนไก่ของบรมบพิตรตีได้หนเดียวมิทันกัน หากไก่ของบรมบพิตรแตกก่อนก็อาจจะแพ้ได้ เพียงอันใด อาตมาก็อยากจะเห็นไก่ของมังสามเกียรติปาชัยเช่นกัน เอา งั้นเอาชายหมากนี้ ไว้ให้ไก่
หลวงพ่อหลวงพ่อพูดกับไมค์สิอยากฟัง
เลครับ
ไม่ไม่เลยหรอกลองพูดทีเลย
เอางั้นเอาช้าหมากนี้ไปให้ไก่ของบรมบพิตรกิน หนังมันจะเหนียวเป็นเท่าวีควร เดือยของไก่มังสามเกตที่ว่าคมหาได้ระคายของของมันไม่ ช้าก่อนบรมบพิตร หากไก่ของบรมบพิตรมีชัยครานี้ต้องสัญญากับอาตมาว่าพระบรมบพิตรจะไม่ได้ไก่ชนอีก
ฉากต่อมา มาแล้วครับ ไก่มาสังเกตมาแล้ว อาณาเลศ เอาไม้มาด้วยเอาไม้ไม้มันพูดได้ลูกไม้พูดได้เอาไม้มา เพราะมันมันไม่ตื่นเต้นนะลูก พบกับคน ถือไม้มานะครับไอ้ทิ้ง ทิ้งเอาไม้มาสองอันเลยลูก ทิ้งยื่นให้พระนเรศแล้วก็ยื่นให้มังสามเกียรติ มังสามเกียรติเอามือเคาะที่ไม้ เคาะสองทีก็ไม่ดังเคาะอีกครั้งดัง
องค์ดำนำไก่มา